<laughs> เย้ เลย
หมายแรกก็โดนเลยมาละ
โอ้โหสะพานอะไรนะ
ผ่านบางเบ้า
นี่
นี่
เฮีย
อุตส่าห์เอาเรดาร์หนีนะ
โอ้ โดนมันยิงใส่ขา เฮ้หมึกน้อยของผมเอาเล่นกูแล้ว <laughs> เล่นกูแล้วเดี๋ยววินเวียนเหลี่ยม สวัสดีครับ มาตกหมึกกันอีกแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่า วิวอย่างนี้ดีกว่าสวยมาก ครับผมกับวันนี้วันพักผ่อนตกหมึก ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ชมหมายก่อนนะครับ ฮันแน่โอ้โห นี่หมายของเราครับ ฮะ นี่ครับมากับน้องพัชรินเหมือนเดิมเย้ วันนี้โชว์อะไรอีกบ้าง
เดี๋ยวต้องดู
เลย โอ้ นั่งตกหมึกเลยเนี่ย
ใช่พี่
โอ้โห
ชิวปะล่ะ
ชิลมาก บรรยากาศดีๆ ครับผมตีเล่นสักพักหนึ่งเดี๋ยวเอาไปเอาเรือตอนนี้มีเรือพาไปตีเกาะด้านนอกดูครับ ว่าจะมีตัวไหม ตามชมครับ ฮิ มันเขี้ยวเดี๋ยวจะดูหมายตรงนู้นกลางคืนจะเดินไปได้ไหม เดี๋ยวเดินไปกัน เดี๋ยวผมเดินไปลุยกลางคืน แล้วมีดำๆมาให้เห็นแล้วมีความหวังอะ
เริ่มมีความหวัง
โอเค เห็นอยู่มันเกาะมันจับไม่แน่น
แต่วัดก็ไม่กล้าวัดช่วย
อ๋อมันจับหนวดเดียว วัดก็ขาดอยู่แล้ว ไม่โดน ไปโอ้ยลอกลั่นเลยอะ หวิงไหมหวิงไหมดูหนวดเดียวปะ ไปเดี๋ยวพี่ฟ้าคอเองไม่เป็นไร โอ้โห ต้องอย่างนี้ เดี๋ยวฟ้าคอเองเดี๋ยวพี่ฟ้าคอเอง มาหาพี่ เดินลากกลับไปหัวเรือ นี่ครับดู หมึกใสครับ เอ้ยนี่แหละใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ ดูปั๊บ บีบให้แน่นนะฮะบีบให้แน่นกัดมือเอาไปยกโชว์เดี๋ยวเทน้ำก่อน ยกโชว์หน่อยโอ้ยเย็ดเท่
ครับ
โอ้โหโชว์ท่าหล่อๆนะไอ้น้อง โทรศัพท์เองอยู่ไหน <laughs> โอ้สุดยอด ไม่ห่วงอีกตัวแล้วตอนนี้ขอรูปหล่อๆพอ นี่เห็นนี่เปล่า มีคู่นะอย่างเงี้ยเห็นป่ะมีบาดแผล นี่มีบาดแผลตัวนี้มีคู่นะฮะเดี๋ยวมันไม่กินแล้วเดี๋ยวค่อยตามมาซ้ำ นี่ครับ รอโย่คอนเซปต์หน่อยดิ
มึงน้องผม
เดี๋ยวเย้ <laughs> สุดยอดแล้วเก็บยังไงเนี่ย
ยอดไปเลย มีห้องเหยื่อ
อ๋อมีห้องเหยื่อมา กดเลย ครับ โบ๊ะ โอ้โหมีโทฟี่นะไม่ต้องถอดน้ำมา เปิดน้ำมา
เปิดก็ได้ครับ
เปิด ธรรมชาติสวยจริงครับ เกาะช้างเขียวไปหมดเลย ถ้ามีเพื่อนสมาชิกตกปลาอยู่ตรงโน้นหนึ่งคน ชายฝั่งครับ ว่าน่าก็น่ามีหมึกตรงนั้นนะแน่นอนครับ โอ้พูดถึงหาดนี้ก็เดินเข้ามาตกได้เลยใช่ไหม
ได้
โอ้ อันนี้เขาเรียกหาดอะไรอ่ะ
ใบละ
อ๋อหาดใบลาน อ๋อหาดใบลานเกาะช้างเดินตรงเข้ามาตกได้เลยอ่ะโอ้โห มีหมายใกล้ฝั่งเลยครับ เราวิ่งมาจากตรงนู้นตรงนู้นเกาะอะไรนะที่เราวิ่งมา
เกาะมันในครับ
อันนั้นเขาเรียกมันในใช่ไหมอ๋อ ตราดก็มีเกาะมันในนะฮะ โอ้ดงสาหร่ายอันนี้เราเข้ามาใน ป่าสาหร่ายครับด้านใน ของป่าสาหร่าย ดูครับจะโดนว่า โอ้ดูสาหร่ายโอ้โห นี่แหล่งวางไข่แล้วเนี่ย เรามาหาพ่อแม่พันธุ์ หมึกน้อยมีไว้เห็นเยอะแยะครับแต่เรา ตามหาตัวพ่อกับตัวแม่มันอยู่ หยอดหินแม่งเลย เอาเรื่อง
ซ้ายมีซ้าย
มีไซส์มีไซส์
ตัวบอกไม่รู้
ตามตูดไปก่อนตามตูดไปก่อนพี่แช่ไว้ มีไซส์ครับผม พี่ใช้พี่ยกชอไว้นะหนวดเดียวด้วยว่ะ ต้องจับอีกแล้ว ครับ มาแล้วมาแล้ว
ไม่น่าจะมีวะ
หมึกเกาะช้างครับผม ไม่เท่าตัวเมื่อกี้นี้
แต่ก็ได้สาย
แต่ก็ได้อยู่นะเอ้ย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  ครับ เอาเดี๋ยวไต่จับโอ้โหโอ้โหกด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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูดูดูท่านผู้ชมดูโอ้โห อ๋อหนวดเดียวหนวดเดียวครับหนวดเดียวยื้อ
เดี๋ยวก็เสียว
เสียวมากเลยครับแผลตัวติดหนวดเดียวครับท่านผู้ชม เฮ้ยแต่มันเป็นจุดนะอย่างเงี้ย มันยิงระวังมันยิงจับสายเลยจับสายเลย เรียบร้อย
นี่ไง นี่ไง
ไอ้โดน เย้
ด้วย
โอเคขอบคุณครับเย้โดนแล้วเกาะช้างโอ้โห
เต็มเตียง
เต็มเตียงโดนยิงเต็มเกงโอ้โอ เคครับมาสวยงาม
นี่มันมีคู่เลย
เนี่ยมันเป็นหมึกจุดเนี่ยอย่างเงี้ยมีคู่ ไม่ได้ขีด นะครับผม ขออนุญาต โอ้ยงามงาม หมึกน้อยของผม เกาะช้างสวยๆครับมีแต่หมึกไซส์เป้งวันนี้ ต้องโอ้ปุ๊บปุ๊บปิ๊บแล้วเดี๋ยวตาย
บานด้วยตาย
มาเจาะกระบาลด้วย ไซส์นี้ตุ้มจิ๋มน่ารักปล่อยให้โตก่อนครับแหมแว่นขยายส่องเลยอย่างนี้ ปล่อยไปครับ
ตายไหมเนี่ย
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก หมึกถ้ำในตำนานเปล่า เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยว
เอา
อ้าวหมึกน้อย <laughs> นี่ลูกหมึกครับลูกหมึกโอ้โหมากลับบ้านไป กลับบ้านครับตกกลับบ้านครับ
กลับบ้านนอนกลับบ้านนอน
หมึกน้อยของผมไปกลับบ้านไป
เอาขวดนมไปด้วย
เอาไม่ได้จับโยด้วยเนี่ย
ดูจับโยนี่ปล่อยไปแล้ว จับ
อยู่เฉย นี่ได้พอเปล่า
นั่นแหละวัดนั่นแหละเรียบร้อย
ต้องอยู่เฉย
ตัวนี้ได้ตัวนี้กินได้
มีซ้ายมีซ้าย
ตัวนี้กินได้โอเค ตัวนี้ไม่ขี้เหร่โอเค เก็บได้ผมจะได้แต่ละตัว <laughs>
ติดได้
ไอ้หมานี่หมายหน้าบ้านเขาใช่ไหม กินเขายาก <laughs> เฮ้ยมีตัวตามมีตัวตามมีตัวตามอย่าเพิ่งเข้า
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยง
เดี๋ยวก่อนมีตัวตาม มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยมาเลย เอาครับ ตัวได้กินไซส์นี้ได้กิน นี่ครับ
ไปกินได้ต้องบอก
ชนหมึกหน่อยเนาะเอ้ย
ไปกินได้
ไซส์นี้กินได้แล้วตัวใหญ่มาโย ไม่กินกูก็จะกินแล้ว
หายาก
<laughs> พรุ่งนี้ยังหายาก ครับผม กับบรรยากาศสวยๆเกาะช้างครับ <laughs> สายพามาไม่เขาไม่นับ <laughs> เอาจริงนะตกหมึกที่นี่นะ มันรีแลกซ์มากครับ หมึกตัวไม่เยอะหรือไม่อะไรก็แล้วแต่มันแล้วครับ ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า แต่ว่าดูบรรยากาศเนี่ยโอ้โหผมโคตรชอบเลยแม่งสวยอะ แม่งฟินอะดูดิดูวิวหลักล้านอะ คือนั่งมองเข้าฝั่งแล้วก็มี โหต้นไม้เขียวทั้งภูเขาหาดทรายอยู่ข้างหน้าฮะ แล้วเราอยู่บนแนวปะการังเคาะกึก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 หมึกจับ เย็นนี้ก็ได้หมึกย่างอีกแล้วครับ แน่นอน ฟินเลยครับ เดี๋ยวมาตามชมเย็นนี้เมนูอะไรบ้าง เจอ อันแน่ ลงเรือกันเรียบร้อยแล้วครับ พอขำๆลงเรือแบบแป๊บเดียวไม่นาน มาเดินกันบ้างเดี๋ยวถ้า
ภาคพื้นดิน
ภาพพื้นดิน
ภาคพื้นดินบ้าง
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าผมติดเรือ จริงๆผมก็ติดแต่ขี้เกียจเดิน
ต้องเจอภาคพื้นดินบ้าง
เพราะเดินแต่ละหมายโอ้โหนอกโป่งเลยไม่ไหว
ปวดขาทุกรอบที่กลับบ้าน
พลิก ขาพลิก อะไรครับเดี๋ยวมาตามดูกันโชคดีรีสอร์ทจำชื่อนี้ไว้
ลงแล้ว
จริงๆจริงๆน็อตมาตีหลายหนแล้วครับ
ซ้ายเลยพี่ เข้าไปเลย
น็อตมาตีละ
หลายรอบหลายรอบหลายรอบครับหลายรอบหลายรอบตัวดีใช้ได้
ไม่รู้วันนี้มีเปล่าแต่เมื่อกี้นี้น็อตกดมาแล้ว
แต่ ไปเอามาแล้วภาคพื้นดิน พวกพี่ไปลงหนีไปลงเรือไงผมไปไม่ได้ไง ผมแนว ด้วยภาคพื้นดิน
อันนี้นี่ดู มีน้ำลงเลยนะ
นี่ดูหมายดูหมายดูหมายน้ำลงนะครับน้ำลง
น้ำลงเลยนะ น้ำลงแล้วเราเข้าจอดตรงไหน
ไปเลยพี่ซ้ายไปเลย
ซ้าย
ลมเบาแล้วด้วยมันตอนกลางวันตอนบ่ายที่มานี่ลมโอ้โห
ก็คืออันนี้อีกอะโอ้โหดูเป็นไง
ดูกองเป็นไง
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในอ่ะ
เนี่ยจอดตรงแท้งสีส้มๆเนี่ยพี่
โอเคจอดตรงแทงสีส้มๆเอาตรงนี้เลยนะ
นี่ก็ร้านนี้แหละไปที่หัวไปเนี่ยร้านเนี้ย ร้านเนี้ยเข้าไปร้าน
โอเคแล้วเดินเข้าไปอีกอ่ะ
นี่ก็เดินเข้าตรงนั้นแหละแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมาตามชมครับเดี๋ยวเดินผมก็เดินถ่ายให้ดูเดี๋ยวให้
โอเค
น็อตตกโชว์
<laughs>
น้ำลงไปเยอะนะครับ ตกตรงนี้เหรอ ครับมีมุมเดินไปได้ด้วยออกไปเดินตกตรงนู้นได้ไหมนั่นน่ะได้เนาะ
ได้พี่เดินมาได้เลย
อ๋อแล้วตรงไหนมีตัวตรงไหนนี่ อ่ะอยู่สาหร่ายตรงเนี้ย
ใช่ ที่เดียวด้วย
แล้วตรงอื่นไปเดินไปมาแล้ว
อืม
ไม่มี
แต่ปืนไม่แตก
มีแต่กระตอย
ใช่มีตัวเล็ก
อ๋อ
ไม่เป็นไร
เหรอ เออแปลกเว้ย
อยู่หน้าทะเลเปิดเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคมาลองดูครับ อยากเห็นโห ซันเซ็ตตกหมึก ครับวันนี้ ตีชายฝั่งกันต่อโอ้โห
แต่ว่ามันเยอะขึ้นกว่าเดิม
ธรรมดาว่าเนี่ยเดี๋ยวสาหร่ายนี้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวตาย
เดี๋ยวลมก็พัดเนี่ยสาหร่ายก็ตาย
ถอดหมดอะ
ถอนหมดเนี่ย มันก็เหมือนก็เป็นหน้า
แล้วจากมัน
เป็นวัฏจักรมันตอนช่วงนี้ก็หมึกวางไข่ไปแล้ว
ช่วงวางไข่อะ แล้วตีไหนอะ
ตอนนี้ ช่วงถอนแล้ว
ตีหน้ากองหน้า
ครับผมวันนี้พอแค่นี้น้ำลงเกิน
โอ้น้ำลงเยอะไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
คุมอะไรไม่อยู่
หิน คุมแล้วอยู่ลมแรงน้ำแรง
น้ำก็ลง ลมก็จัด
ลมก็แรง สายจะไปพาดหินอย่างเดียวเลยครับ
ไปแล้วสองคนละตัว
เดี๋ยวรอน้ำเต็มๆวันนี้เดี๋ยวมาตีกันใหม่ครับ
เดี๋ยวเจอกันเช้า
เจอกันเช้าเช้ามาลองใหม่ครับ
เดี๋ยวเช้ามาจั่วใหม่อีกรอบ
สวยโอ้โห สวยมากครับ แค่ก่อนลูกนี้อยากมาลองตีเลย
มาครับผัดมาแล้วครับแล้วผัดบ้าง
นี่ครับผลประกอบการของเราก็จะมี
เอาไปข้าวผัดไหม
กะเพราปลาหมึกนะ
หนูตักก่อนเลย
นี่ข้าวผัด
ปลาหมึก
ปลาหมึกกับกุ้งครับเอาปลาหมึกเราใส่เข้าไปด้วยแล้วกุ้ง มาพักผ่อนจริงๆเหลือ
ยา
กุ้งกระเทียม
ปลาหมึกกระเทียม
ต้มยำหมึกกระเทียมต้มยำจะดู
ต้มยำ
จิ้มมาโอ้ย
ครับ
กินบึ้มบึ้ม